สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นคณะผู้วิจัยจากโรงเรียนบ้านแม่ขรีสวิงประชาสรรค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง นำเสนองานวิจัยในหัวข้อ การสำรวจความชุกชุมของลูกน้ำยุงที่มีผลต่อการระบาดไข้เลือดออกในจังหวัดพัทลุง คณะผู้วิจัยประกอบด้วยเด็กหญิงทิติชยานิ่มดวง เด็กหญิงจันฉัตรนวลจันทร์ และเด็กชายรัชชานนท์อ่อนสุวรรณ อาจารย์ที่ปรึกษานางสาวอรนงค์อ่องไล่ นายสุนันท์เหมมัน นักวิทยาศาสตร์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัชรีรวยรื่น และความสำคัญของปัญหา สถานการณ์โรคไข้เลือดออกในจังหวัดพัทลุง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าอำเภอตะโหมดมีอัตราผู้ป่วยไข้เลือดออกสูงที่สุด หนึ่งร้อยสิบ สี่จุดแปด ต่อแสนประชากร ซึ่งสอดคล้องกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอตะโหมดมีอัตราผู้ป่วยไข้เลือดออกสูงที่สุด เช่นเดียวกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ต่อแสนประชากร ซึ่งมีสาเหตุมาจากยุงลาย เป็นพาหะนำโรค ดังนั้นจึงนำไปสู่คำถามงานวิจัย หนึ่ง ลูกน้ำยุงที่ควบคุมเขตพื้นที่อำเภอตะโหมด อำเภอป่าบอน และอำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุงเป็นลูกน้ำยุงชนิดใด สอง การแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกที่ควบคุมเขตพื้นที่ของอำเภอตะโหมด อำเภอป่าบอน และอำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุงมีความสัมพันธ์กับปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ภาชนะที่พบลูกน้ำยุง อุณหภูมิอากาศหรือไม่อย่างไร
ขอบเขตด้านการศึกษา ศึกษาวิจัยภาคสนาม จุดสำรวจลูกน้ำยุง ครอบคลุมพื้นที่ สาม อำเภอในจังหวัดพัทลุง ได้แก่ ตำบลโคกสัก อำเภอบางแก้ว ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน ตำบลตะโหมด ตำบลแม่ขี อำเภอตะโหมด เนื้อหาปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ การตรวจวัดปัจจัยด้านอากาศ คือ อุณหภูมิของอากาศช่วงโซลาร์นูน สภาพอากาศในแต่ละวัน วิธีการดำเนินงานวิจัย วัสดุอุปกรณ์ประกอบไปด้วย เครื่องมือในการวัดข้อมูล เครื่องมือที่ใช้เก็บตัวอย่างลูกน้ำยุง เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจชนิดลูกน้ำยุง ดังภาพนี้ค่ะ การเก็บและการจำแนกลูกน้ำยุง หนึ่ง สำรวจทุกภาชนะที่มีน้ำขังทั้งภายในและภายนอกบ้าน สอง เก็บลูกน้ำยุงทุกตัวโดยใช้ขันตักลูกน้ำยุงใส่ในขวดที่มีน้ำอยู่ หนึ่งในสามของขวด ปิดปากขวดให้สนิทโดยให้มีอากาศอยู่ในภายในขวด สาม จำแนกภาชนะที่พบลูกน้ำยุงเป็นแหล่งธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นรวมทั้งจำแนกประเภทภาชนะ สี่ นับจำนวนลูกน้ำยุงแต่ละแหล่ง ห้า ตรวจวัดค่า พี เอช ของน้ำที่พบลูกน้ำยุง หก จำแนกประเภทลูกน้ำยุงโดยส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์หรือแว่นขยายเพื่อแยกประเภทของยุง โดยใช้คู่มือการจำแนกลูกน้ำยุง และรายงานข้อมูลผ่าน Globe Mosquito Habitat Mapper
ผลการดำเนินงานวิจัย เมื่อพิจารณาค่าดัชนีลูกน้ำยุงพบว่ามีความเสี่ยงต่อการระบาดของโรคที่เกิดจากยุงในพื้นที่ศึกษาจัดอยู่ในความเสี่ยงสูงมาก ผลการสำรวจและจำแนกประเภทลูกน้ำยุง หนึ่ง พบลูกน้ำยุงทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ตัว โดยพบจากแหล่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมากกว่าตามธรรมชาติ สอง ประเภทภาชนะที่พบลูกน้ำยุงมากที่สุดคือโอ่ง รองลงมาคือคูน้ำหรือบ่อเลี้ยงปลา และ สาม ชนิดของลูกน้ำยุงที่พบมากที่สุดคือยุงลายบ้าน รองลงมาคือยุงลายสวน และพบลูก ยุงรำคาญน้อยที่สุด
ผลการตรวจวัดด้านสิ่งแวดล้อม ค่า พี เอช ในน้ำที่พบลูกน้ำยุงอยู่ในช่วง ห้าถึงเจ็ด อุณหภูมิอากาศอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ซึ่งปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังกล่าวมีแนวโน้มเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิและการเกิดฝนซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการเพาะพันธุ์และแพร่พันธุ์ของยุง และนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างลูกน้ำยุงชนิดต่างๆที่ได้จากการสำรวจค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ ทั้ง สามสิบสี่ ตัวอย่างพบลูกน้ำยุงลายมากที่สุด สังเกตได้จากลูกน้ำยุงลายวางตัวทำมุม สี่สิบห้า องศากับผิวน้ำ จำแนกชนิดภายใต้กล้องจุลทรรศน์ พบท่อหายใจและเส้นขนค่ะ ซึ่งการศึกษาครั้งนี้ทำในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพื่อให้ได้เห็นแนวโน้มผลการศึกษาเบื้องต้น เพื่อใช้เป็นข้อมูลให้ประชาชนในชุมชนทราบเกี่ยวกับแหล่งเพาะพันธุ์และการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงค่ะ